สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 39 นำกลุ่มหัตถกรรมทอผ้าบ้านนาเมือง ตำบลป่าแดง อำเภอชาติการมาใช้ในกระบวนการเรียนการสอน กลุ่มแม่บ้านที่ว่างจากการทำไร่ทำนามารวมกลุ่มทอผ้าพื้นเมือง ที่ได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น จนมาถึงรุ่นในปัจจุบันนับเป็นเวลากว่า 30 ปีแล้ว ด้านอาจารย์วนิดาเมฆแสงสี อาจารย์โรงเรียนชาติการวิทยากล่าวว่า โรงเรียนได้นำนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 มาศึกษาหาความรู้จากประสบการณ์จริง ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะตลอดจนมีเจตคติที่ดี ให้ผู้เรียนมีทั้งความรู้มีนิสัยใฝ่รู้ใฝ่เรียน แสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง การนำนักเรียนมาอย่างแหล่งเรียนรู้ในชุมชน และได้เรียนรู้จากวิทยากรท้องถิ่น จะทำให้นักเรียนได้เห็นคุณค่าของแหล่งเรียนรู้ เกิดความรักท้องถิ่น และเกิดความรู้ในการอนุรักษ์สิ่งที่ดีมีคุณค่าในท้องถิ่นมากยิ่งขึ้น นางสาวเกตมณีพระสมิงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เล่าว่า ได้เรียนรู้วิธีการทอผ้าจากของจริง ได้รู้ขั้นตอนว่าการทอผ้ามีอะไรบ้าง แต่ละขั้นตอนมีความยากง่ายประมาณไหน ในฐานะที่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ ก็อยากให้มีคนที่สนใจเกี่ยวกับการทอผ้า มาเรียนรู้ได้ที่ศูนย์การเรียนรู้กลุ่มทอผ้าบ้านนาเมือง และนำไปสืบทอดให้กับคนที่สนใจ โดยนักเรียนที่มาศึกษาในครั้งนี้ต่างมีความสุข กับกิจกรรมที่ลงมือปฏิบัติ เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่ทำให้นักเรียนได้รับความรู้เสริมสร้างประสบการณ์ตรง และเป็นการส่งเสริมมิตรภาพความสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชน หรือผู้ที่มีภูมิปัญญาท้องถิ่น สำหรับกลุ่มหัตถกรรมทอผ้าบ้านนาเมืองในปัจจุบันครับ ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีสมาชิกที่มีความชำนาญในการทอผ้า มีการพัฒนารูปแบบการทอผ้าที่ทันสมัย โดยได้คิดค้นการนำผ้าทอมัดหมี่สีม่วงลายดอกปีบสีม่วง ที่เป็นสีประจำจังหวัดพิษณุโลก ส่วนดอกปีบนั้นก็เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดพิษณุโลกด้วยครับ